สวัสดีพี่ป้านะอา สวัสดีเพื่อนจ้าทักทายนะคะ ที่นี่อเมริกาจ้ะเพื่อน ตอนนี้อ่าเอกกำลังจะไปทำงานนะคะ ที่ร้านอาหารซูชินะคะเพื่อนๆจ้า บรรยากาศดีวันเนี้ย แดดดี
Dennis Rosansky.
ฮะ
Old man.
เฟน
Yeah.
เอ้ยเพื่อนๆจ้าสวัสดีครับอันนี้
สวัสดีครับ
แฟนเอทักทายนะคะเพื่อนๆจ้าชมวิวบรรยากาศ เช้านี้ที่อเมริกา ต้นไม้เยอะมากเลยเพื่อนๆตามแถวชนบทแถวบ้านพ่อ ต้นไม้สูงๆ ใหญ่ๆ เยอะแยะเลยเพื่อน พ่อก็ปลูกไว้เยอะแยะเลยนะเพื่อนๆพ่อเขาจะปลูกเอ่อต้นเอ่อ walnut tree Dad grow walnut tree a lot นะนี่นะ
Yep, black walnuts.
Black walnut
Mm, black walnut trees.
อืม Black walnut tree is it good?
Yeah, supposedly.
อืม
They take a long time to grow, though.
อืม พ่อเขาปลูกไว้ ไอ้ต้นที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะก็เท่าไหร่อ่ะสี่สิบกว่าปีแล้วมั้งเพื่อนต้นเริ่มเทิมเลยเขาบอกว่ายิ่งปลูกยิ่งมีราคาประมาณนั้นนะพ่อเขาประเมินอะไรไว้ลูกๆเขาลงเลยเขาก็เล่าให้ฟังอืมลูกๆเขาก็มีสามคนนะคะ แต่แฟนเอ๋เป็นลูกคนโตอืมให้บรรยากาศช่วยเอ๋เล่าเรื่องเนาะเพื่อนเนาะอ่ะนี่แถวตามที่บ้านพ่อนะเพื่อนชนบทนะเพื่อนๆจ๋า ใช้เวลาขับรถไปที่ทำงานก็ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วก็จะไปถึงแล้วนะ ครึ่งชั่วโมง แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆว่าไกลหรือเปล่านะเพื่อนๆ แต่ทำไงได้อะ ถ้าไปอยู่ที่ในเมืองอะก็ต้องจ่ายค่าเช่าอีก จ่ายค่าเช่าบ้านแล้วนะ บางที่ก็เอ่อเดือนละแปดร้อยเหรียญอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นเช่าเป็นบ้านอยู่นะ แต่ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ก็อ่าอะไรหกร้อยห้าร้อยหกร้อยแต่ถ้าแชร์กันออกช่วยกันออกอย่างเพื่อนที่ทำงานอะไรเงี้ยนะ ที่เอทำร้านอาหารไทยอะน้องเขาก็บอกถ้ามีคนมาช่วยออกก็ดี แต่เป็นเด็กฝรั่งนะ อายุยี่สิบต้นๆนะขยันทำงานจ้ะเพื่อนบอกเขาอยากได้เพื่อนร่วมร่วมแชร์ร่วมห้องอะไรเงี้ยนะ ก็จะได้ลดเหลือประมาณสามร้อยกว่าเหรียญ แต่ตอนเนี้ยเขาก็รับเต็มๆไปหกร้อยแต่เขาอยากได้คนช่วยแชร์อะไรก็ก็มีห้องหลายห้องอะไรเงี้ยสองห้องขึ้นไป <coughs> ถ้าเอกกับแฟนไปย้ายไปอยู่ใกล้ๆนู่นก็ต้องไปจ่ายค่าเช่าอีก เดือนละห้าร้อยหกร้อยเหรียญเงี้ย ก็เอาเงินจ่ายค่าเช่านั้นก็มาอ่าขอพ่ออยู่ก่อน มาช่วยออกค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ออกเนี่ยส่งค่ารถเนี่ยเอกับแฟนนะ หาวิธีเอ่อใช้หนี้ทางธนาคารด้วยค่ารถด้วยประมาณเนี้ยเพื่อนๆจ๋าอืมมันก็ต้องสู้กันไปเนาะชีวิตนี้เพื่อนๆจ๋า
<coughs>
<coughs> นี่โรงเรียนที่แฟนเอกเคยเรียนนะ you you school in here นี่
Yep, long time ago.
อืม นี่โรงเรียน
Up there too, it was elementary school.
<coughs> โรงเรียนที่แฟนเอกเคยเรียนอะเพื่อนตรงนั้นอะเออความจำในวัยเด็ก
That was the high school.
High school high school
You know, from there, when you're like twelve to eighteen.
อืม โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอ <coughs> ขอตัวไปทำงานก่อนเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาแวะมาให้กำลังใจเอนะคะเพื่อนๆนะ แล้วไว้เอมาทักทายใหม่นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า